านจงโชคดี1 2 3ไป
อาวเถียน
มาแล้ว อากาศมันดีเลยพี่น้อง
อาวเถียนนะครับหนุ่มกทม
เอาอีกครับ เหนือคำบรรยายพี่น้อง กับเราลมยอดลูกคอแล้วสำหรับทีมงาน ดีเด่นบ้านสวยแล้ว ก้าวยอดคอไม่ต้องแค่ไหลสุดได้แล้ว รอนะครับการทะลุรอการว่างห่างนะครับสำหรับทีมงานดีเด่นบ้านสวยทะลุไปแล้ว ปักเขาให้แล้วแล้วดิ
เหลือแต่บั้งไฟล้านนะครับ
กับรอชิ้นหยุดแป๊บนึงพี่น้องนะดีเด่นบ้านสวยหางก็ออกกลมๆหลับลมพอดีนะครับสีกับรอตัววนได้แล้วเป้าดี
ต้องติดตามเพจ ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนนะครับ นี่บ้างที่สองนะครับ
นะ แต่ว่าไผเป็นไผละบัดนี้
นี่บ้างที่สองอาวเถียนนะครับบ้างแรกเป็นสราชวงศ์นะครับ ได้ 420
กามาจากไหนกระขนาด2 นิ้ว ดีเด่นบ้านสวยเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวย้อนมาเดี๋ยวจะชี้ให้ดูใจเย็นๆ
โอ้ตอนนี้เขาเมฆ
เดี๋ยวได้ชี้ตามเป้าทุกคนนะครับ
ตอนนี้เขาดวงอาทิตย์นะครับ
เบาดีเบาดีนะครับเดี๋ยวได้ชี้ตามเบาก็ใจเย็นพี่น้อง
ตอนนี้เขาดวงอาทิตย์นะ
เดี๋ยวชี้ให้เบิ้งนะทุกบ้างนี้ดีนะชี้ให้เบิ้งเบิ้งนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับ
ตอนนี้กุ้งอีสานกับเขาฐานนะครับ
ครับตาเว้นแล้วพี่น้องเดี๋ยวครับบอกให้ตาเว้นมาก่อนใจเย็นๆ
ตอนนี้เขาดวงอาทิตย์นะครับเขาตะเวน
ดูดคือกันกับพี่น้องนะครับเอาดูดบังไหนขึ้นไปกันที่จะดูดนมดูดนมอย่าไปกัดหัวนมเขากันแล้วกัน
แอดเทวดาบ่ได้เข้าบ้านนี่นะครับเพิ่นเข้าหนองมึนทานบ่ทางอื่นนะครับ
ครับเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยสาระทางคนเดียวบนสิบปลายมาผมสิปล่อยบังไฟน้อยนะครับเดี๋ยวย้อนมาพี่น้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ครับลงมาหาเขาพี่น้องเดี๋ยวได้ชี้กันทุกคนพี่น้องในสนามเห็นรถนะครับ ใจเย็นๆ ครับพี่น้องใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวได้ชี้กันทุกคนแล้ว ชี้เบิร์ด ครับผม ถ้าว่าไปใส่มาใส่มันอยู่ในตะเวนนั่นละ พี่น้องเนี่ยลงมานี่แหละมันตรงๆกรรมการเนี่ยใจเย็นๆดื้อนะครับ
ชื่อตะเวนเลยบัง
ครับราคาสูงๆพี่น้องต้องรุ่นยาวๆลงมาต่ำพี่น้องฟันอะไรก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในส่งนะครับฟันบ่ได้ เกี่ยวหัวคอรอ พอพี่น้องน้ำมารุ่นบังไฟน้อยนะครับ A15 กับราคา55ครับเขาล้อมสีนะครับ จาก A15 พร้อมแล้ว 1 2 3ปล่อยครับ A15 210 วิผ่านไป
ตอนนี้ ยังไม่ได้สี่นะครับ
รอเล่นตาเล่นฟังซ้ายพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไป ฟันก็ยังไม่ได้นะครับรอเล่นฟังซ้ายขอที่ตาเล่น A15 ตามหลังขึ้นไป A15
บังอยู่ข้างฟ้านี่คืออาวเถียรนะครับ
240 ผ่านแล้วนะครับ เบาไว้เบาไว้พี่น้องเดี๋ยวจะออกไปที่พี่น้องมันต้องการทุกคนนะครับ เพราะว่ามันต้องมีแปลกนะครับ ครับตรงยกขาพี่น้องเดี๋ยวไปเลยครับตรงหัวพี่น้อง260ผ่านไป
260
253นี่แหละพี่น้องนี่เลยครับ แต่มันวัดก็ได้เพราะว่ามันตรง15ใจหัวไหลเบาๆนะสำหรับ A15
ตอนนี้มันสี่ดวงอาทิตย์นะครับ
จากนั้นครับเวลาลงมาสลับทีเด็ด อย่าทำงานนะครับโอ้โหนะมีการออกตัววัดเบาดีมันเจ้านะ เพราะว่ามันอยู่ซ้ำนี่พี่น้องมันกับบอลงง่ายนะเพราะว่ามันใหญ่เพราะว่ามันไฟไงมันสิลงง่ายนะ ดาวหัวเป็นตัวไหลนะครับ A15 300ผ่านไป
300
300ผ่านไปเลยพี่น้อง
โอ้ย มันอยู่สูงอยู่เลยนี่ มันเห็นดอกแต่ว่า
ตามกันพี่น้องเดินเทียบบอกว่า มันสิเสียผู้ใดก็ต้องเอาบัตร
นั่นเลย
นะพี่น้องนะมาอย่างนี้ก็ยังหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
นี่ครับ
แม่
โอ้
ใบอ่อนๆเด้อหลานใบอ่อนเด้อหลานนะครับมาแล้วเนี่ยเพิ่นบอกว่าใบ
มาลองวัดปะนี่ ซื้อนี่เลยนะครับ
เด้อหลานนะครับ
โอ้ย
หลาย15เนี่ยหัวเป็นตัวไหลพี่น้องเอาอ่อนๆเด้อหลานเด้อนะครับพี่น้อง
ลองวัดปะนี่ คือบ่เบิ่งเนี่ยนะ คือบ่บอกคนเบิ่งเครื่อง
350 ผ่านไป
ซื้อนี่ คือบ่บอกคนเนี่ยฟ้าเนี่ยกรรมการก็ได้
นี่แหละพี่น้องเนี่ยเห็นแล้ว
ตุ๊ โอ้ย
ยัง
บอนทางกับวัดนี่ละ ตกแต่หัวหลวงพ่อซะเนาะ
บังไฟแสนนะเอหาไปที่ครับ
แต่หลังคาโบสถ์ปะนี่ ในวัดในวัด
A15 เขาเบรกได้แล้ว A15
อย่าว่า ตึง โอ้ย มัน มองจอดรถวะนี่
95 เรียบร้อยเลยนะ
395 395นะครับ มันทางรถเจ้าของวะนี่ จอดรถอยู่หน้าโบสถ์นะครับ จอดรถอยู่หน้าศาลา บั้งต่อไปฐานสองก็เป็นกุหลาบขาวนะครับ บั้งต่อไปนี่เป็นกุ้งอีสาน กรรมการ ซุปเปอร์แหล่นะครับ
กรรมการนำที่โลให้อยู่แล้วนะครับเอ15พี่น้องก็ต้องห่วงเลยกรรมการชุดนี้เราจนหอดขีดินแล้ว เอ10ตามหลังขึ้นไป ตามลำดับขึ้นไปกับ